คุณเคยรู้สึกไหมว่าไม่ว่าจะทําอะไรสําเร็จก็ไม่เคยพอคุณได้สิ่งที่คุณต้องการเช่นงานใหม่เงินที่มากขึ้นการยอมรับแต่ไม่นานความปรารถนาใหม่ก็เข้ามาแทนที่เป็นวัตจักรที่ไม่มีวันจบสิ้นยิ่งคุณไขว่คว้าม,มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรกระสับกระส่ายมากขึ้นเท่านั้นกว่า2500ปีก่อนอนพระพุทธเจ้าทรงเห็นการต่อสู้ดิ้นรนนี้ในฐานะเจ้าชายพระองค์มีทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นความมั่งคัง่งความหรูหราและความสะดวกสบายแต่ยังรู้สึกว่ายัยงขาดบางสิ่งพระองค์ละทิ้งทุกสิ่ง เพื่อสแสวงหาความจริงและค้นพบความจริงอันลึกซึ้งว่าความสุขใหม่ได้มาจากการมีมากขึ้นแต่มาจากการต้องการน้อยลงวันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางสู่ความพอใจของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นปัญญาที่ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดและช่วยให้คุณพบกับความสงบในปัจจุบันหากคุณเคยสงสัยว่าเหตุใดความสมหวังจึงดูเหมือนอยู่ไกลเกินเอื้อมบทเรียนนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อชีวิตตลอดไปมาเริ่มกันเลย ¿Por qué es importante hoy, importante este el mundo acelerado y lleno de estrés de hoy, hoy, es fácil laborales desde hasta las presiones, presiones personales, que se imponen a nuestra mente pueden ser agotadas muchas personas, personas recurren a ver, la evasión con la esperanza de poder escapar de Pero la verdad es que la no viene de escapar sino de cómo los, de en los, en los enfrentamos. las enseñanzas de duda sobre la que si bien todo lo que alrededor como la base de una mente se construye sobre la acción y la claridad enseñó que la base interior no es que todo que al nuestra mente para de las เราจะสำรวจคุ r ค่า e ล a คุณ <s> t รรมข a งเรื <t> ่องน a ้ให้ไ a ้ a วมถึง i วามรู้และสติป o y ญาจงมาใช้ประโाชน์จาสิ่ง क หล่าน่อกาและว่นเราได้รนรท่เาน้นยแ้าาให้เราแสวงหาสิ่งใหม่ๆต่อไปแข้น่ารจยให้เราสมรส้ความแ็เละ่วยใหเรา้าใายหม่้าข้นวั้เรา้รวามลงบที่เท้จจนนั้น่น้น ไม่สามารถหาได้จากวัตจักรแห่งความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ความสงบนั้นต้องอาศัยการหลุดพน้นจากวัตจักรนั้นเองแม้แต่คนที่ใช้ชีวิตอย่างรู้ราเกินจินตนาการก็ยังรู้สึกว่าต่ออัวเองไม่สมบูรณ์พระองค์ก็ทรงตรหนักดีว่าความอุดมสมบูรณ์ภายนอกมากมายเพียงใดก็ไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าภายในได้พระองค์เริ่มการเดินทางเพื่อทําความเข้าใจธรรมชาติที่ลึกซึ้งกว่าของความพอใจโดยตั้งคําถามกับภาพลวงตาที่ว่ายิ่งมากยิ่งดีเสมอ La comprender materia, la mente, sobre. la, historia la historia de la del poder de Buda Buda es la mente. Nacido en el lujo, podría haberse quedado su del mal. sufrimiento del dolor. Pero mundo, en lugar de ese el dolor, eligió enfrentar y la muerte, entendiendo que lo rodeaban, la, la fuerza tiene sus raíces en uno de los primeros pasos que yo pueda hacer a comprender su propia Se mente. Me dio cuenta de que la mente puede conducir al sufrimiento. Los pensamientos los negativos y los apegos, nublan nuestra, nuestra determinación. Y debilitan nuestra al comienzo la fortaleza de que tenemos pensamientos เต็มไ n ด้ในการค้นหาความจริงพระพในกเจ้าหงความสงบพุธที่แท้จริงความสงบ้นเที่แท้จริงขึ้นเกับสิ่งที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วแททนี่จะมองออกไปข้างนอกพระองค์กลับมองอเข้าาามภยในนโดยตระหักว่าความสุข ต้องได้รับการปลุกฝังจากภายในโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทรัพย์สินอาจสูญหายคนที่รักอาจจากไปและความสําเร็จอาจเลือนหายไปแต่จิตใจเมื่อได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสมจะยังคงสงบและพอใจได้โดยไม่คํานึงถึงความผันผวนเหล่านี้โดยการอบรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งภายนอกนั้นไม่จีรัางพระองค์จึงปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการระของความกังวลที่ไม่หยุดหย่อนแนวทางนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องปฏิเสธความสุข ในชีวิตแต่หมายถึงการเข้าใจว่าความสุขเป็นของขวัญที่ควรธนุธนอมไม่ใช่รูปเคารพที่ควรบูชาในท้ายที่สุดบทเรียนของพระพุทธเจ้านั้นเรียบง่ายแต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นคือความพอใจที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการจัดการโลกที่อยู่รอบตัวเราแต่มาจากการสร้างความตรงกลืนกับโลกภายในจุดน

แลนทมาิเต่างกเรืจะตองีกา้าก่ารคิดอ่งสที่เรห็้องมราสามารเป็นอยางกสิ่งที่ขาดหายมปนละมุอ่งครามสการไปดี่สิ่งที่มีอย่แล้วกรใส่ใจในรายละเอียดของชีวิตเช่นะาทิ์ขึ้นอันอบอุ่นรอยิ้มที่แบ่งปันกันช่วงเวลาแห่งการไตรตรองที่เงียบสงบจะทำให้เราสามารถละสายตาจากสิ่งที่ขาดหายไปและมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่มีอยู่แล้วพระพุทธเจ้าทรงสอนว ยังไม่สิ้นสุดซึ่งทําให้เรามองไม่เห็นความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่แค่ปลายนิ้วเมื่อเราหยุดคิดขอบคุณในปัจจุบันเราก็จะเลิกนิสัยมองไปรอบๆขอบฟ้าอย่างไม่หยุดหยอด่อนเพื่อหาสิ่งที่ปรารถนาต่อไปเมื่อทําเช่นนี้เราจะค้นพบว่าชีวิตคือของขวัญและความพอใจใดไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นการตระหนักรู้ถึงสมบัติล้ําค่าที่สุดในชีวิตในสภาวะของความกตัญญยเวทีที่เปิดกว้างนี้จิตใจจะอ่อนลง และความสงบอันอ่อนโยนก็ปรากฏขึ้นเผยให้เห็นว่ากุญแจสําคัญของความพอใจอยู่ในตัวเรามาตลอดภาระของการครอบครองทําไมการเป็นเจ้าของมากขึ้นจึงไม่ทําให้คุณมีความสุขมากขึ้นพระพุทธเจ้าทรงสังเกตว่าแม้ความมั่งคั่งและทรัพย์สินจะให้ความสะดวกสบายแต่บ่อยครั้งที่สิ่งเหล่านี้ดามา ซึ่งภาระที่ซ่อนอยู่นั่นคือความกลัวต่อการสูญเสียพระองค์ทรงสังเกตเห็นว่าผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากมายมักวิตกกังวลว่าโชคลาบของตนอาจหลุดลอยไปยิ่งพวกเขามีทรัพย์สินมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งต้องปกป้องมากขึ้นเท่านั้นและยิ่งใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงาของความกลัวแม้แต่ผู้ที่สะสมสมบัติมากมายก็ไม่สามารถพักผ่อนได้เพราะความพึงพอใจจากการมีทรัพย์สินไม่ได้ขจัดความไม่มั่นคงแต่เพียงเปลี่ยนความรู้สึกไม่มั่นคงให้กลายเป็นคอวอหามกังวลในรูปแบบอื่น ภาระของการครอบครองทําไมการเป็นเจ้าของมากขึ้นจึงไม่ทําให้คุณมีความสุขมากขึ้นพระพุทธเจ้าทรงสังเกตว่าแม้ความมั่งคั่งและทรัพย์สินจะให้ความสะดวกสบายแต่บ่อยครั้งที่สิ่งเหล่านี้นํามาซึ่งภาระที่ซ่อนอยู่นั่นคือความกลัวต่อการสูญเสียพระองค์ทรงสังเกตเห็นว่าผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมากมายมักวิตกกังวลว่าโชคลาภของตนอาจหลุดลอยไปยิ่งพวกเขามีทรัพย์สินมากเท่าไรพวกเขาก็ยิ่งต้องปกป้องมากขึ้นเท่านั้นและยิ่งใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงาของความ กลัวแม้แต่ผู้ที่สะสมสมบัติมากมายก็ไม่สามารถพักผ่อนได้เพราะความพึงพอใจจากการมีทรัพย์สินไม่ได้ขจัดความไม่มั่นคงแต่เพียงเปลี่ยนความรู้สึกไม่มั่นคงให้กลายเป็นคอวอหามกังวลในรูปแบบอื่นในนิทานชื่อดังเรื่องหนึ่งพ่อค้าผู้มัง่งคั่งคนหนึ่งสูญเสียทรัพย์สมบัติบางส่วนและสิ้นหวังราวกับว่าชีวิตของเขาพังทลายพระพุทธเจ้าทรงความเรียบง่ายและการไม่ยึดติดศิลปะแห่งการต้องการน้อยลงแนวทางของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าทางสายกลางนั้น ไม่ผ่อนปรนหรือเข้มงวดเกินไปพระองค์ได้พบเห็นทั้งสองอย่างคือชีวิตที่ฟุ่มเฟือยของเจ้าชายและการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดพระองค์ค้นพบเส้นทางที่สมดุลซึ่งตอบสนองความต้องการพื้นฐานได้แต่ไม่สนองความต้องการที่ไม่จําเป็นการปฏิบัติธรรมที่เรียบง่ายนี้เกิดดัจากการเข้าใจว่าอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้มาซึ่งทุกสิ่งแต่คือการละทิ้งความกดดันที่จะต้องได้มาซึ่งทุกสิ่งเมื่อเราละทิ้งสิ่งที่เกินพอดีเราจะเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่สําคัญอย่างแท้จริงนนั่คคือวามสง ของจิตใจและความชัดเจนของจุดมุ่งหมายพระภิกษุในพระพุทธศาสนายึดถือหลักการนี้โดยถือเอาแต่สิ่งที่จําเป็นเท่านั้นพวกเขาจะดําเนินชีวิตไปอย่างเบาสบายซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความหนักหน่วงที่บางคนประสบเมื่อต้องจัดการกับสิ่งของมากมายที่ไม่มีวันหมดสิ้นสิ่งของแต่ละชิ้นล้วนมีจุดประสงค์และมีความรู้สึกขอบคุณมากกว่าความรู้สึกมีสิทธิ์แนวทางนี้ขยายออกไปไกลกว่าสิ่งของทางกายภาพความยุ่งเหยิงทางจิตใจ,ใจเช่นความคิดแค้น ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาหรือความปรารถนาที่ครอบงำอาจทําให้เราต้องแบกรับภาระหนักได้พอๆพกับสิ่งของทางวัถน์อู๋เมื่อเราฝึกฝนการปล่อยวางเราจะปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนทางจิตใจเหล่านี้ได้การฝึกปฏิบัติไม่ได้เรียกร้องให้เราปฏิเสธความสุขในชีวิตแต่ให้เราอบรับมันโดยไม่ตกเป็นทาสของมันโดยมั่นใจว่าความพอใจของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกใดๆการค้นหาความพอใจในความไม่เที่ยง อน,นิจจังหรือความไม่เที่ยงเป็นคําสอนสําคัญของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ฤดูกาลไปจนถึงโชคชะตาส่วนตัวของเราล้วนอยู่ในสภาวะที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีสิ่งใดคงอยู่ได้ตลอดไปและการพยายามยึดติดกับช่วงเวลาบุคคลหรือสิ่งของใดๆย่อมนําไปสู่ความผิดหวังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเราหลายคนต่อต้านการเปลี่ยนแปลงโดยปรารถนาให้ช่วงเวลาดีๆอยู่ต่อไปหรือหวังว่าจะหลีกหนีจากความยากลําบากในชีวิตได้อย่างไรก็ตามเมื่อทําเช่นนั้นเราก็ได้เตรียมตัวเอง ให้เผชิญกับความทุกข์เพราะความจริงเปิดเผยออกมาไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามพระพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงข้อนี้ด้วยอุปมาเรื่องถ้วยที่แตกเมื่อภิกษุดืม่มจากถ้วยพระองค์ก็ทรงดืม่มด้วยความตระหนักว่าสักวันหนึ่งถ้วยจะต้องแตกร้าวหรือสูญหายไปโดยการมองว่าถ้วยนั้นแตกแล้วพระองค์จะชื่นชมมันอย่างเต็มที่ในปัจจุบันเมื่อถ้วยแตกในที่สุดพระองค์จะยังคงสงบนิ่งเพราะพระองค์ไม่เคยคิดว่ามันจะคงอยู่ถาวรบทเรียนนิสอ,อนให้เราหวงแหนสิ่งที่ เรามีขนาดเดียวกันก็ยอมรับว่าไม่มีสิ่งใดที่รับประกันว่าจะคงอยู่ตลอดไปแทนที่จะัวการผ่านไปของเวลาเราเรียนรู้ที่จะยอมรับแต่ละช่วงเวลาว่าเป็นเอกลักษณ์และผ่านไปอะอย่างรวดเร็วทําให้เรามีความรู้สึกขอบคุณมากขึ้นเมื่อยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิตเช่นนี้เราจะพบกับความสงบที่ไม่สั่นคลอนด้วยการเปลี่ยนแปลงเพราะเราได้หยุดทําสงครามกับกระแสะธรรมชาติของการดํารงอยู่บทบาทของสติในการปลูกฝังความพึงพอใจที่แท้จริง การมีสติเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธซึ่งเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ในการฝึกจิตให้มั่นคงทั้งในสถานการณ์ที่สุขสบายและทุกข์ยากโดยต้องใส่ใจกับปัจจุบันขณะอย่างลึกซึ้งสังเกตความคิดอารมณ์และความรู้สึกโดยไม่ตัดสินด้วยความตระหนักรู้ที่ใส่ใจนี้พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าความทุกข์เกิดขึ้นเมื่อเราหลงทางในอนาคตหรือจมอยู่กับอดีตเมื่อเราอย่างรากลึกในปัจจุบันเราจะเข้าถึงความสงบที่ไม่คาดเดาวความยากลำบาก และไม่นึกถึงความผิดพลาดในอดีตแนวทางการตระหนักรู้สามารถทําได้ง่ายๆเช่นหยุดสังเกตลมหายใจการหายใจเข้าและหายใจออกแต่ละครั้งจะทําหน้าที่เสมือนสมอที่เตือนอนให้คุณรู้ว่าชีวิตดําเนินไปทีละช่วงเวลาเมื่อเราฝึกสติทุกวันเราจะเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ความอยากที่เข้ามารบกวนเข้ามาและออกไปโดยไม่ทําอะไรตามความอยากและเราจะมองเห็นความกลัวในสิ่งที่มันเป็นคลื่นชั่วคราวในมหาสมุทรแห่งจิตสํานึกอันกว้างใหญ่ของเราพระพุทธเจ้าแสดงให้เห็นว่าการกลับมาสู่สภาวะสงบ และมีสมาธิอย่างสม่ำเสมอจะทําให้เราพัฒนาความสามารถในการรับรู้ความพึงพอใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของชีวิตได้ซึ่งไม่จําเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือความพยายามที่ยิ่งใหญ่แต่ต้องใช้สติสัมปชัญญะอย่างตั้งใจเมื่อเวลาผ่านไปการปฏิบัติตามอย่างสม่ำเสมอนี้จะเผยให้เห็นว่าความพึงพอใจที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่คุณตามหาจากโลกภายนอกแต่เป็นสิ่งที่คุณบ่งเพาะไว้ในตัวเองในท้ายที่สุดการเดินทางของพระพุทธเจ้าเตือน เราว่าชีวิตต่อไม่ได้เกี่ยวกับการสแสวงหาวางปรารถนาอย่างไม่สิ้นสุดความพอใจที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะละทิ้งงอสิ่งที่เราไม่สามารถรักษาไว้ได้ชื่นชมกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วและยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องหากคุณเข้าใจคำสอนเหล่านี้โปรดหยุดสักครู่และไตรตรองถึงด้านเดียวในชีวิตของคุณที่คุณมักมองข้ามไปอาจมีความพึงพอใจรอคุณอยู่หรือไม่หากคุณเพียงแค่เลือกที่จะมองเห็นมันโปรดแบ่งปันความคิดของคุณในส่วนความคิดเห็นและหากการเดินทางสู่ปัญญาพุทธนี้เป็นแรงบันดาล นั้นดานใจให้คุณโปรดพิจารณาสมัครรับข้อมูลเพิ่มเติมขอให้คุณพบกับความสงบสุขที่เกิดจากการต้องการน้อยลงและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในแต่ละช่วงเวลาการปฏิบัติทรรประจำวันเพื่อสร้างจิตใจที่เข้มแข็ง ความเข้าใจอันแจ่มชัดของพระพุทธเจ้าสามารถสัมผัสได้ผ่านกิจวัตรประจําวันที่เสริมสร้างจิตใจของคุณทีละขั้นตอนเริ่มต้นด้วยการทําสมาธิสั้นๆโดยเน้นที่ลมหายใจเพื่อยึดสติของคุณในปัจจุบันการทําเช่นนี้จะช่วยให้จิตต่อใจแจ่มใสขึ้นทําให้มองเห็นรูปความคิดเชิงลบได้ง่ายขึ้นก่อนที่ความคิดเหล่านั้นจะเข้ามาครอบงาการเขียนบันทึกอย่างช่วยได้อีกด้วยโดยใช้เวลาสักสองสานาทีทุกเยน็นเพื่อทบทวนช่วงเวลาที่คุณรู้สึกท้าทายหรือวิตกกังวลถามตัวเองว่า อะไรเป็นตัวกระตุ้นฉันและฉันจะตอบสนองอย่างไรให้แตกต่างออกไปปลูกฝังความกรุณาต่อตอนเองและผู้อื่นเช่นการส่งข้อความให้กำลังใจการแสดงออกถึงความห่วงใยเพื่อให้ความเมตตากรุณากลายเป็นนิสัยหากคุณพบว่าตัวเองต่อต้านสถานการณ์ที่ยากลำบากให้หยุดนิ่งหายใจเข้าลึกๆและค่อยๆละทิ้งความต้องการที่จะควบคุมสถานการณ์นั้นเมื่อเวลาผ่านไปการ,รปฏิบัติง่ายๆเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีสติยอมรับและมี ความยืดหยุนสิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อยแต่แต่และอย่างจะเติมพลังให้กับความเข้มแข็งภายในที่เติบโตขึ้นจนกลายเป็นจิตใจที่สามารถฝ่าฟันพายุใดๆก็ได้ปัญญาของพระพุทธเจ้าเผยให้เห็นว่าความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ไม่ยอ่อท้อไม่ได้หมายถึงการบังคับตัวเองให้เข้มแข็งแต่หมายถึงการยอมรับความจริงว่าคุณเป็นใครควบคุมจิตใจของคุณและค้นหาความสงบสุขในทุกช่วงเวลาเมื่อคุณฝึกสติการยอมรับการละทิ้งอารมณ์และความเมตตาคุณจะสร้างหลักฐาน ที่สามารถฝ่าฟันพายุใดๆก็ได้ความลับของความแข็งแกร่งทางจิตใจไม่ได้อยู่ที่การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดหรือความยากลําบากแต่คือการเรียนรู้ที่จะ,ะเผชิญกับมันด้วยปัญญาและความยืดหยุ่นหลักการใดที่โดดเด่นที่สุดสําหรับคุณแจ้งให้ฉันทราบในความคิดเห็นและหากคุณพบว่ามีประโยชน์ที่นี่อย่าลืมสมัครรับข้อมูลเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมขอให้คำสอนอ์ตักของพระพุทธเจ้านำพาคุณไปสู่ความสงบที่ไม่สามารถสั่นคลอนได้